สวยมากนะคะ Veldig fin det det นี่ก็ดู
Må like.
โอ้ว้าว very fin very nice very nice สวยมาก
Rolig. Det sto hvor du skal ha med, da.
นะคะ สวยมากนะคะ มีผึ้งด้วย ผึ้ง โอ้ beautiful กุหลาบนะคะ
Det er bra med roser rundt vet du.
ว้าว เนาะ ว้าวสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้กุหลาบไม่มีหนามนะคะ สวยงามมากหอมนะคะ อืม ก็สวยมากนะคะ โอ้ beautiful นะคะ สวยงามมากไม่รู้จักว่าชื่ออะไรนะคะ แต่สวยมาก สะระแหน่สะระแหน่ฝรั่งนะคะ หอมมากนะคะ หอมมาก ออกดอกด้วยนะคะ อืม อืม หอมก็มีนะคะ เปปเปอร์มินต์ หอมก็มีนู่นนี่นี่ ทำไหมคะ
Ja, godt der, da.
หอมดอก เอากลับบ้านไปด้วยนะคะ สะระแหน่ออกดอกด้วยนะคะ หอมมากนะคะสะระแหน่ฝรั่ง ลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์หอมมากนะคะ อืม ลาเวนเดอร์ หอมมาก โอ้ ลาเวนเดอร์สีเข้มนะคะ มีผึ้งด้วยผึ้งสองสามตัวนะคะ โอเค บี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  ผึ้งนะคะ หอมมากเลย มาอีกแล้วตัวหนึ่ง หอมมาก สวยมากนะคะ ลาเวนเดอร์มีสีขาวสีม่วงด้วยนะคะ หลายสีมากนะคะ สีชมพูก็มีนะคะ สีเหลืองก็มี ลาเวนเดอร์ต่างประเทศสวยมากนะคะ วันนี้จะทำสปาเกตตี้นะคะ ผัดขี้เมาใส่หอยแมลงภู่นะคะ เมื่อวานนี้ไปซื้อเอ่อหอยแมงภู่มานะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ เราจะผัดใส่สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ขี้เมานะคะ สปาเกตตี้เราก็ลวกสุกแล้วนะคะ เราลวกประมาณ เจ็ดนาทีนะคะ สปาเกตตี้ แล้วเราจะเอาลงใส่กระทะผัดใส่หอยนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ เราจะตำเครื่องปรุงก่อนนะคะ ตำเครื่องปรุงกระเทียมใส่พริกนะคะ แล้วก็จะผัดก่อนนะคะ แล้วเอาหอยลงนะคะสปาเกตตี้ขี้เมานะคะ ขี้เมา เครื่องปรุงเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่พริกด้วยนะคะ กระเทียม น้ำปลา หอยแมงภู่นะคะ หอยตัวใหญ่มากนะคะ ผัดประมาณ ห้านาทีนะคะ สุกนะคะ นั่งประจำที่ได้เลยนะคะ จะเสิร์ฟแล้วนะคะ สปาเกตตี้ขี้เมาหอยแมงภู่นะคะ มือหนึ่งถือกล้องนะคะ สายไปสายมา ช่างภาพมือสมัครเล่นนะคะ สปาเกตตี้ขี้เมานะคะ ขี้เมาหอยแมงภู่เราก็สุกแล้วนะคะ เราจะเสิร์ฟแล้วนะคะหอยแมงภู่ผัดขี้เมาเราก็สุกแล้วนะคะ มา enjoy ด้วยกันนะคะ เครื่องดื่มเราก็น้ำมะนาวนะคะ มะนาว ว้าวนะคะอ๋อหอยแมงภู่ตัวใหญ่มากนะคะ หอมใบกะเพรามากนะคะ ใส่พริกไปหลายเม็ดอยู่นะคะ เผ็ดอยู่นะคะพริก มามาลงมือไม่ไม่พูดยาวนะคะ หิวแล้วนะคะ